เซตสิ้นสมบูรณ์แล้วนะผมสำหรับการติดตั้งนะครับเครื่องเล่นดอยกล้องมาที่เหตุการณ์หน้าหลังนะครับแล้วก็กล้องถอยนะครับของนะครับตัวดิาคอมพิวเตอร์คันนี้นะครับก็กล้องถอยก็อยู่ตรงนี้ครับเป็นกล้องแบบ HD เดีเลยครับแบบชัดเลยนะครับโอเคนะครับกล้องถอยเรามีเส้นได้ด้วยนะครับโอเคนะครับนี่ก็มุมมันทิ้งอยู่ตรงฝาตรงนี้นะครับโอเคครับก็จะอยู่คนละมุมกันนะครับ โอเคครับต่อมาก็เพาะก็จะพาไปจอเพดานนะครับนีอของจอเพดานนะครับนี่ครับก็ตัวนี้ก็จะเชื่อมเชื่อจอนะครับนี่ครับโอเคเชื่อมด้วยกันเลยนะครับจะแสดงผลจากข้างหน้ามาข้างหลังนะครับโอเคนะครับประมาณนี้นะครับนะครับก็ เปลี่ยนด้ืหองพาวเวอร์ด้วยนะครับอัวนี้นะครับ Power อร์นะครับจะทำใหเสียงดีขึ้นใสขึ้นนะครับของเขาก็นะรับอาจะเสียแล้วนะครับเพราะเสียงไม่ค่อยดีเลยนะครับโอเคต่อมาก็จะมาข้างหลังนะครับก็จะเป็นหน้าจอนะครับจอ 2K นะครับ CPU s n a p d r a ขนาดดากอนนะครับ คนะตัวนี้จะเป็นกล้องถอยเอนะครับนะครับก็จะเป็นเลนไวา์นี้เลยกว้างๆนะครับก็จะมีเส้นให้ด้วยนะครับก็จะมีหน้าแอปนะครับแอปกล้องนะครับนี่ครับจะเป็นมุมบันทึกนะครับหน้านะครับโอเคนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เสียงก็จะดีขึ้นครับนะครับนี่ก็นะครับจะประมาณนี้ครับก็สำหรับลูกค้าใดครับที่อยากทำการติดตั้งเครื่องเล่นแอนดรอยนะครับเดี๋ยวว่านะครับกล้องทหตุการหน้าหลังนะครับกล้องขอยเอฟบีเอ็ดีนะครับก็ติดต่อไว้ที่เบอร์นี้นะครับ0ูนย์เก้าเก้าหนึ่งเก้าสี่สี่สองเก้าครับนั่นคือโมดิฟายเตยองครับวันนี้ลูกค้านำรถนะผมโตโยต้านะครับคอมพิวเตอร์นะครับก็มาเป็นครั้งที่สามแล้วนะครับก็มาทําการติดตั้ง นับเครื่องเล่น Android นะครับแล้วก็กล้องมัทถุเหตุการณ์รอบคันนะครับก็มาเป็นคันที่3แล้วนะครับโอเคครับก็เป็นการอัปเกรดรถทําให้ทันสมัยนะครับเพราะว่ายุคนี้สมัยนี้นครับสื่อโซเชียลต่างๆก็เข้าถึงนการใช้ชีวิตประจำวันมากขึ้นนะครับโอเคนะครับแล้วก็ก็มีไว้นะครับสามารถดูแบบ o u t u b e ได้อันนี้ก็ฟังแค่วิทยุนะครับได้เหมือนกันนะครับได้อย่างเดียวนะครับ ก็การติดตั้งนะครับก็เป็นจอ10นิ้วนะครับไม่บังช่อง A นะครับโอเคประมาณนี้ครับเดี๋ยวมาดูการติดตั้งนะครับเครื่องเล่นด้วยก็กล้อง360องศาครับของโตโยต้าคอมพิวเตอร์คันนี้ครับสวัครับวันนี้บริการเดียร์ครับวันนี้ลูกค้านํารถนำของโตโยต้าคอมพิวเตอร์มาทําการติดตั้งเครื่องเล่นแอนดรอยนะครับแล้วก็กล้องบันทึกเหตุการณ์หน้าหลังนะครับอกอนะครับยุคนี้เป็นยุคใหม่แล้วนะครับแล้วก็ เงือกควรมีครับอ่าสื่อโซเชียลนะครับภายในรถนเงือกไม่ได้สามร้อยเหรอครับใส่ไม่ได้ก็จบตรงไม่ได้บอือนี้สมัยนี้ต้องมีนะครับรับว่าจะได้ทันสมัยมากขึ้นนะครับครับก็กล้องก็สามารถดูผ่านเครื่องเล่นอินดอร์เลยครับไม่วจะเป็นหน้าวิทยุเดิมธรรมดานะครับหรืออะไรที่วิทยุนะครับก็ usb ปกตินะครับมันก็จะดูแมปดูยูทูบได้ด้วยนะครับแล้วก็เล่นพิกเซลต่างๆนะครับโอเคนะครับแล้วก็ทําการติดตั้งกล้องวิที่การหน้าหลังนะครับ ก็ตรงนี้สมาอิกควรต้องติดตั้งไว้นะครับโอเคครับเดี๋ยวมาดูบรรยากาศการติดตั้งนะครับเครื่องเล่นดอยแล้วก็กล้องวนทเุกรดจาหน้าหลังรวมถึงกล้องถอยนะครับของโ o y o t a ต้าคอมพิวเตอร์คันนี้นะครับโอเค การซ่อมเรื่องของครับตรงนี้เป็นตัวล็อกนะครับคือครับเป็นไปไกลล็อกนะครับแล้วก็ข้าหลังนะครับสองจุดครับนาทีมาสี่เลย เดิมครับลูกค้าก็นะครับเปการเปลี่ยนพาวเวอร์เนื่องจากนะครับเปลี่ยนเครื่องได้ไปแล้วนะครับเสียงไม่เพาะนะครับต้องการเปลี่ยนเลยหนึ่งชุดนะครับแทนทดแทนพาวเวอร์เดิมนะครับโอเคนะครับ<ๆ>อย่างนี้เป็นการเปลี่ยนพาวเวอร์ครับ